เปลี่ยนจากเบจิต้าผมสีเหลืองให้เป็นผมสีม่วงวันนี้มันจะทำยังไงพร้อมดูว่าที่เราทำมันยากแค่ไหน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ชวบมาแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
<laughs>
Ultra Ego
เออเอาเถอะมันหน่อยสิเธอ
เบจิต้านะ โอเคมา
ทำไมเธอห่างเหินฉันจังเลยล่ะ
<laughs> โอเคครับผม
เอาไหม
คือขั้นตอนนี้ผมจะลงในส่วนของเนื้อเลยอ่ะเราจะมีการติดเทปติดเทปทำไม
โอเค อืม
เราก็ไม่ได้อยากให้สีที่เรา paint เนี่ยไปติดส่วนอื่น
โอเค
ของตัวโมเดลนะแต่ว่าเทปเนี่ยจะต้องดูดีๆว่าจะต้องมีความเหนียวที่ปานกลางหน่อยเพราะว่าความเหนียวเนี่ยมันเป็นอุปสรรคของการ
อ่า
paint เลยมันจะไม่ติดเอา
ไม่ใช่พอเหนียวจัดโอ้โหงัดออกมาไม่ได้อีก เป็นกาวเป็นคราบกาวไปอีกทาไม่ติดอีก
<laughs> ใช่ ตามไม่ติดตรงนี้ต้องดูดีๆแล้วก็
ใช่ไหม เออจริง
ตัดไว้เลยก็ดีเพราะว่าในช่องส่วนของรายละเอียดของ figure เนี่ยมันจะมีละเอียดมาก
อืมอืม
มากๆ
เอ้าเพิ่งรู้เนี่ยว่าเทปกาวมันมีหลายหลายแบบมีเหนียวมากเหนียวกลางเหนียวน้อย
ใช่ตรงนี้เป็นเรื่อง
อ่าโอเคอันนี้ต้องไปถาม
ทางร้านอุปกรณ์นั่นแหละ
ทางร้านอ่าโอเคค่ะ
ใช่แล้วก็พอขั้นตอนถัดไปเนี่ยจะเป็นการลงสีรองพื้นตรงนี้จะบอกว่าสีรองพื้นเนี่ยมันจะมี3ชั้น
อืม
แต่ละชั้นเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำที่ เยอะแล้วก็ลดลงมาแล้วก็ลดลงมาหน่อย
อื
ทีนี้เนี่ยไอ้ชั้นแรกเนี่ยเราจะลงบางๆก่อน
ม โอเค
เราอยากให้สี paint เนี่ยมันติดก่อน
นั่นเราทาผมหรือหนามทุเรียนนั่นน่ะ อ๋อไม่ใช่
<laughs> โอเคไม่ใช่
อ๋อก่อนหน้านี้เป็นหนามทุเรียนเพราะว่าเป็นสีเหลืองอยู่เออเออนี่เราทาเป็นสีม่วงแล้ว
ใช่ สีม่วงแล้ว
เออเออโอเค
อ่ะตรงนี้จะสังเกตได้ว่าจะเป็นชั้นที่2ชั้นที่2เนี่ยเราจะลดน้ำเปล่าที่คู่กับสีลงแล้ว
โอเคค่ะ
เพื่ออยากให้แบบเนื้อสีมันติดหัว
อ๋อคือ
ติดผมอะไรเงี้ย
ยิ่งพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งลงแบบมากขึ้นนะคะเราจะต้องลดน้ำลง
ใช่
เพราะว่าถ้าพอน้ำลงไปเยอะปั๊บ มันจะแห้งช้าด้วยหนึ่งสองคือมันจะไปสะกิดสีก่อนหน้านี้ที่เราทาไปก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ ด้วยใช่
แล้วก็วุ่นวายอีกก็ต้องมานั่งทาทับไปเรื่อยๆอีก
วุ่นวาย ใช่ก็คือแบบว่าถ้าเกิดชั้นแรกเนี่ยมันผสมน้ำแล้วพอชั้นที่3ผสมน้ำอีกมันจะเห็นไปถึงชั้นที่2อะไรเงี้ยชั้นที่1อะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้คือทริค
อันนี้
อันนี้คือทริคลับนี่คือสำคัญเลยเอาไปเสริมถ้าสำหรับคนที่อยากทำแบบพวกเราอะไรเงี้ย
โอเค เออ
ทีนี้เนี่ยการเก็บพู่กันอะไรพวกนี้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยบอกไปก็จะมีเล็กกลางใหญ่แต่ว่าอันนี้คือเสริมมาเหมือนกันเสริมก็คือปลายพู่กันสำคัญเลยปลายพู่กันเนี่ยขนมันต้องเป็นใยสังเคราะห์เพราะว่าอะไรตรงนี้สามารถอมน้ำสีได้เยอะกว่าขนสัตว์เพราะว่าขนสัตว์เนี่ยโอ้โหใช้แป๊บเดียวก็พังละใยสังเคราะห์ดีกว่า
เออ เออจริง อ๋อ
ใช่พังง่าย
แล้วราคามันต่างกันเยอะไหมยายสังเคราะห์กับขนสัตว์เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยต่างกันครับตรงนี้ต้องไปดูที่ร้านอุปกรณ์ขายศิลปะเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเขาแนะนำเองแหละ
เออใช่
นั่นแหละทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเราจะมีปัญหามากในส่วนของผม
อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยติดแฮะทีนี้เราก็ต้องดูว่า มันต้องค่อยๆลอง พอค่อยๆลองปัญหาผม
อืม
ปัญหาหน้าอีกโอ้โห
โอ้ยทำไมจึ๊บเยอะจังเลยเนี่ยสงสัยแสดงปัญหามันเยอะมากเลยไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ มันเยอะมากใช่ตรงเนี้ยดู
เออเนี่ยโอ้โหดูปัญหามาแล้ว
ไว้เลย ใช่
คิ้ว
คิ้ว
อันนี้คือเนี่ยนั่งต้องมานั่งแบบขัดอีก
ขัดอีกตรงนี้เพราะอะไรเพราะสีสเปรย์รองพื้นนั่นเอง <laughs> เพราะเราปิดเนี่ยเราปิดไม่ดีตรงนี้ฟังไว้เลยนะครับว่าต้องแก้ยังไงก็คือเราใช้กระดาษทรายขัดก่อนขัดปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้สีพื้นที่เป็นสีเนี่ยของเบจิต้าเนี่ย
อื ม
ทาทับไปอีกทีแต่ต้องมีกระดาษ test ก่อนนะ
เออเออ
เป็นยังไงครับตอนนั้นปัญหาเป็นไงบ้าง
ปัญหาแบบโอ้ยล้านแปดมาก
<laughs> หน้ายังไงนะ
เออหน้าวอกแบบว่านึกว่าจะไปเล่นงิ้วอ่ะ
<laughs> โอเค
ทาปุ๊บแบบโอ้ยตายละ เดี๋ยวนี่ฉันทำถูกหรือเปล่าเออ
ตรงนี้อยากจะบอกว่าใจเย็นเลยครับเพราะว่ายังไงมันก็ทำได้แต่ว่าคือถ้าหน้าเราแบบโบ๊ะขาวตรงนั้นไม่ตามสีอ่ะ จริงๆเราต้องขัดเลยแหละใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดแล้วก็
อ๋อเอ้ยแล้วกระดาษทรายที่ขัดอ่ะมันมีแบ่งเกรดด้วยปะ
มีแบ่งครับมันจะมีหยาบแล้วก็กลางแล้วก็เรียบ
อืมโอเค
ถ้าแบบหยาบเนี่ยเก็บโดยรวมแต่ถ้าแบบกลางๆเนี่ยก็เก็บในขั้นตอนส่วนกลางๆนี่แหละแต่ถ้าเรียบเนี่ยเก็บรายละเอียด
โอเค ได้ได้รู้สึกอันนี้เราใช้ขนาดกลาง
กระดาษกลางใช่
เออเราไม่เอาหนาเกินไม่เอาหยาบเกินไม่งั้นหน้าฉันถลอกหมด
ใช่ที
ไม่หล่อเลยเขาเนี่ย
นี้ผ่านขั้นตอนพวกนั้นไปเถอะปัญหาเยอะแล้วก็ขั้นตอนนี้จะเป็นการลด
<laughs>
ไม่ใช่ลดสิใส่ร่องรอยอ่ะใส่ร่องรอยของหน้า
อ๋อ โอเค
แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าไอ้เจ้าตัวนี้
โอ้ยเนี่ยเขียนคิ้วดูดิช่างสักร้องไห้เอาแบบถ้ามันพูดได้มันคงร้องไห้แล้วแหละว่าแบบ
<laughs> โอเค
<laughs> วาดคิ้วอะไรให้ฉันเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ยากเพราะว่าคราวนี้จะเป็นหน้าตาที่โหดและหล่อไง
เออทำยังไงให้โหดแต่ยังดูหล่อ
ใช่ อ่ะง่ายๆเดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องมีพวกเทปแล้วก็ พวกสีสเปรย์รองพื้นแล้วก็สีเพ้นท์ทีนี้เนี่ยมันจะมีการลงสีด้วยตั้งแต่โดยรวมแล้วก็รายละเอียดแล้วก็เหมือน
เออ อืม
สุดท้ายคือการเสริม ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าจะทำให้ตัวงานดูน่าสนใจนั่นเอง
อืม โอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะฝากติดตามนะคะ Paintgunjung ใครที่อยากจะให้เรานะคะเพ้นตัวไหนใน EP ต่อไปนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยค่ะโอเคค่ะแล้วพบกับพวกเรานะคะเอาเร็วๆจบด้วย
แน่นอน อ๋อ
Final
Final
Flash ดิ
Flash อ๋อ
นี่ท่าเขามา อย่าไปอย่างนี้นะนี่ขึ้นเป่าละอันนี้ผิดเรื่อง
ขึ้นเปล่าแล้วโอเค